เราเชื่อว่าเราไม่มีใครเป็นเว้ย
ใช่ใช่
โอ้โอ้
เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ย
มันฟาดธนูแน่เลย
ลิงนางอาจกาโปกลิงจริง
เอ๊
โอ้ย
บาบาบานานา
อะไรวะ
บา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 นานา
บาบาบานานาบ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 านานา
เป็นที่อะไร
บาบาบานานา
ช่างแม่งเริ่มคลิปเลยแล้วกันทุกคนไป let's go
โอ้
ดา
โคตรไวอ่ะ
ดาลาลาลามันบานานา
ไอ้โดมมันเป็นที่อะไรวะ
บานานาเออบานา
พี่บอสบานาน่าไข่วันนี้พี่บอสบานาน่าไข่วันนี้
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นมินเนี่ยนกอริลล่านะ
มินเนี่ยนรถกอริลลา
เฮ้ยสองคนนี้ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ถือมีดด้วยไอ้เป็น
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไอ้เป็น
หลอนหลอนหลอนเธอเลยเอ็มพีคลิกขวาเก็บทอง
ไอไอคือคนไหนอ่ะไอคือคนไหนอ่ะ
เออคือคนไหนวะ
ไม่ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้จะคลิกขวาเก็บทอง
ไอคือคนไหน
วอชคนไหนนะนั่นสิแล้วพี่เอ็มของพี่บอสพี่พี่อีกเออพี่อีกเออไออีกคนไหนวะนะ
เฮ้ยมินเนี่ยน
ไหนมินเนี่ยน
มินเนี่ยนเป็น
มินเนี่ยนคนไหนอ่ะ
ไอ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 มันเงียบ
ใช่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 เมมปากอยู่เมมปากอยู่เฮ้ยศพมินเนี่ยน
อืม
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งไปทางอื่น
ไอไอมินเนี่ยนจริงๆด้วยมินเนี่ยนฆ่าผู้ตระกูลตัวเองไอเหี้ยมินเนี่ยนฆ่าตระกูลตัวเอง
โอ้ย
เรียบร้อยมินเนี่ยนโดนซ้ำเลยไอ้เป็นไอ้เป็นไอ้เป็น
ไอเป็นใช่ไหม
ไอไอฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเองไอฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง
โอ้
พี่บอสตายเหรอ
ครับ
ไอไอฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง
มาทำพี่อะไรน้อง
เย้
ไอโง่
โอ้ย
โอ้ยตลกอ่ะ
ไอไล่ฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเองไอเหี้ย
โอ้
กดดีกดดีลิมสลิมกดเออ
กูขับพี่บอสไอ้เหี้ยอยู่
มันไม่ เนียนอะไอ้แล้วไม่เนียนเลยอะนะ
เปิดเกมมาพี่บอสเฮ้ยไอ้เป็นไอ้เป็นเราก็แบบเอารู้ได้ไงวะเราก็เลยเป็นปากกันเกม
มั่วไง
โอ้ murder murder สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เวลาไอเป็นมันจะเงียบไอ้เหี้ย
murder สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เป็นเฉย
เฮ้ยไอไอเฟรมเป็นไอเฟรมเป็น
ไอ้เป็นไม่ได้เล่นเป็นไม่ได้
ไม่เล่น
อ๋อ เฮ้ยผมเจอแก๊งมินเนี่ยนเนี่ยเต็มเลยขอตามคนนี้ไปแล้วกันนะ
มีนี่ลมตัวมีนี่ลมตัว
เฮ้ยพี่แอมมันใส่ผ้าคลุมไหมก็รู้ดิว่าใครเป็นใคร
อ๋อ
ใช่หรอเฟรมไปถอดผ้าคลุมออกเลย
บายนะนะเฮ้ยอย่าอย่าอย่ากูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้ตัวเหี้ยนี่ไปได้อะไรเนี่ยก็ยิงแม่งเลยไอ้สัส
ปิดปิดผ้าคลุมละ
เฮ้ยบานาน่าเราเราเชื่อว่าเราไม่มีใครเป็นเว้ย
ใช่ใช่
แต่ไอ้ที่นั่นอะจะกินอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะเออ
ไอ้ไอ้
อันนี้เป็นสองรอบเลยเหรอ
ไอไอไอเป็นเหรอ
อีกอีก
No not me
ไอ อีก
bro
โอ้ยอีก
ไอเวน
โอ้โหหักหลังคนอื่น
ไอ้เฮียบอกกูฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเองมึงเก็บไปสามตัวเลยเฮีย
ดูดินอนเรียงเลยอะ
เอาตัวเลย
น้องเป็นหนอนแมลงวันเลยสัส
เออกลุ่มคนตาเดียว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแม่นจังอ่ะ
โดนพุงฆ่าคนได้ไงอ่ะโอ้ไอ้เฮียแล้วโดนไอ้เฮียนี่ใครวะเนี่ย
โอ้ยแหลกแหลก
อะบาบาบานานา
มันบ้าแล้วพี่มันบ้าแล้ว
บาบาบานานา
เรียบร้อย
มีคนยิงกันตายแล้วพง
ไม่โดน
อะบาบาบานานา
เอาหายไปไหนแล้ววะ
อ้าว
เนี่ยเนี่ยวิ่งวิ่ง
นี่ไอ้โดมพงไอ้โดมี่ไอ้คนทรยศ
เอ้ย
แบะ
เฮ้ยปล่อยโดมี่ปล่อยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปโอ้ย
เออ
เฮ้ย
คม
ผมมากเวน
โนคม this is a lucky เอ้ยนี่ไงพี่มาสโกะร่างผู้ชายมาแล้ว
เออว่ะพี่มาสโกะแล้วผู้ชายว่ะ
เฮ้ย
พี่มาสโกะโอ้โหขี่ม้าขาวด้วยไอ้เหี้ยโคตรเท่
โหเขาวิ่งหนี
อัศวินขี่ม้า
แตก
เอ้ยอีกฆ่ามา
ขาวม้าแตก
พี่มาสโกะ
อีกฆ่าไอเฟรมอีกฆ่าอีกฆ่าไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ปล่อยมัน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 
ไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบไม่มันไม่ได้ชื่อบ๊อบมันชื่อไว้
ให้เฟรม
เออชื่อไว้อะ
ไว้ไว้
พี โอ วีไม่เนียนเลยนี่ต้องพี
อืม คนที่คนที่ไม่ได้ดู เอส พี ก็น่าจะงงอยู่ใครใครบ๊อบบ๊อบไว้ไว้เฟรมเฟรมอะไร
เออ
ก็สามารถไปติดตาม เอส พี ได้ที่ช่อง บี ซี เค นะครับผมก็จะรู้เรื่องทุกอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็ช่องไอซ์คีมี่นะคะ
บาบาบานานา
แล้วก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่องโค้ดไมกี้
เออ
โอ้โหโปรโมทเรื่อยเลย
เอ้ยเดสเกะเดสเกะเดสเกะ
นี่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 
เนเนเนซึเกะ
เดสโกะแตก
อานาเนซึเกะอ่ะ อืม
เรียบร้อยเด็กชายอีกเขาฆ่าหมดเลย
เฮ้ยแล้วแล้วโดคงเอ้ยถ้าโดคงไม่ไล่ฆ่าสองนาทีหมดเวลาเราชนะเนี่ย
ชนะเออชนะเลย
โอ้โหเฮียบ้าเลยบ้าพลังขึ้นมาเลยไอสตีพลังมา bro bro ยิงมัน bro อะโบอะโบอะโบงงอะไรอะโบยิงมาสิ
ทำไมมันแหลกวะโอ้ย
อืมขอบคุณ
โอ้ยโอ้ยปิง
เรียบร้อย
ไปดูพี่มาสโกะแล้วผู้ชายก่อนอยู่ไหนแล้วอุ้ยโอเค
เรียบร้อยมีคนโดธนูไปแล้ว
อ๋อแล้วไปดูใครนี่มุมมองไปดูไอโดมคุงดีกว่า
ไป
โดมคุงตัวนี้นะครับไล่ฆ่า
บาบาบานานา
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจังวะ
บานานา
ฆาตกรโรคจิต
เฮ้ยใครอยู่ในธนาคารนะ
เฮ้ย
จะเอ๋ตัวเองเอาไม่ใช่ธนาคารนี่หว่า
เอาแล้วเอาแล้วไม่มีวะ
เฮ้ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีโดมคุงทำไม่ได้หรอก
อย่ากดดันเนี่ย
ทำไม่ได้หรอกมึงอะทำไม่ได้หรอกเขาแอบมาแล้วไอ้เหี้ย
เหลือใครวะเหลือไอ้พวกเชี่ยเนี่ยเหรอ
โห เป็นมินเนี่ยนที่ toxic มาก
ไอกวนา toxic โอ้
เฮ้ยอีกห้าสิบวิพี่เราเราเต็มเฮเลย
เฮ้ย
ได้เลย เอ้
เฮ้
ผมหาไม่เจอหรอกแต่จะบอกว่าอยู่ในบ้านที่
บ้านหลังนั้นแหละ
อีกอีกหาบ้านเอ้ยตรงไปอีกตรงไปอีกอีกอยู่ไหนนะ
อีกเดินอยู่
ตรงไปตรงไปตรงไปขวามือขวามือบ้านบ้านซ้ายซ้ายมือซ้ายเอ้ยไอ้หลังไหนวะ
หลังนี้เนี่ยมันวิ่งผ่านไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันแอบกันสองคนเลยเนี่ยอีก
เอาเหรอ
double kill เนี่ย
อีกอีกอยู่ตรงข้ามบ้านไอ้ตรงตรงนั้นแหละอีกวิ่งมาเข้ามาเข้าบ้านประตู
เร็วๆยี่สิบวิไม่ใช่
ไม่ใช่ข้างนอกข้างนอกอีกอีกหลังนึงข้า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 ง
เฮ้ยออกไม่ได้อีกเร็ว
นี่ไงเข้าไปเข้าไป
เออหลังหลังหลังเนี้ยข้างบนข้างบนข้างบน
ขวาขวาเอ้า
ข้างบน โอเค
เรียบร้อย
พี่บัวเข้าเกมมาสิเอาหลุดเหรอ เขาจะเต็มแล้วหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
หนึ่งคนหนึ่งคน
เกิดใหม่เว้ยเกิดใหม่เว้ย
รวย
เนี่ยมาทันหนึ่ง
นี่ไงรีจอยมาเห็นไหม
เฮ้ย
เอ้ย
รีจอยอ่ะ
โห
ร้อยจี
โอ่ะ I want to have อ่ะอ่ะยศยูทูบเบอร์
โอ้มืดตื่อเลยใครใส่มอสมามืดตื่อไม่เห็นอะไรเลย
แล้วจะพี่ไปถอนเหรอ
ดี ซี ซีดับเบิลยู
ลืม
อ่ะ you know ดี ซี ซี ดับเบิลยู
โห
โอ้ยด่านนี้
มืดจะจัดเหรอครับผมหนันนี้มืดจะจัดฮะ
บานานาบานานา
มามามา
แต่นี้มืดมากฮะ
บานานา
นี่
เฮ้ย Detective
บานานาบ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 านานา
เราเจอ Detective
บาบาบา
ใช่เหรอ
บาบานานาบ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 าเออบานาเออ
อีกเป็นอีกเป็นอีกเป็น
บานานา
อ่า
โอเตโตอาอา
นี่ใครอ่ะ
ไอ้พี่เอ็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อาปีเอาจูอากีอากาลาลา
เฮ้ยข้างหลังใครอ่ะเอ้ยข้างหน้าใครอ่ะ
ไอเอง
ใช่เหรอเนี่ยนะ
โยบาโลโฮนาทีบาโลโจ
อันนี้พี่บอสใช่ไหม
นาทีโบกาชิโบริดากีบานะ
พี่ไม่เจอใครเลย
โหหมูอ้าว
อ้าว
ไอ้โง่เอ้ย
อ๋อบ่ได้ก้าวได้ฮาบ่ได้โหได้แห่แล้วนะ
มินนี่ตัวนี้มีเอมินนี่เหรอมินนี่
มินนี่อ่ะมิน
เออมินเนี่ยนโคตร toxic เลย
นี่หมอ
ไอโอนาทอกซิโอ้
กูก็จะพูดคำว่าตายอรไทยไอ้เหี้ยกูก็รอฟัง
อาโดโดโยโยโอยาโยยา
นานาบาบานานา
บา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 นานาบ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 า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
นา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 
พี่บอสร้องบานาน่าแบบพี่บอสร้องบานาน่าแบบล็อกให้ฟังหน่อย
โหเราไม่เป็นอะดิ
เหี้ย
ไอ้ต้นไอ้ต้น
เดี๋ยวโดนดัก
อันนี้โดนดักไง
เฮ้ยเจอไอ้ปอเฮ้ยไอ้ปอ
ปอไหน
เฮ้ยเพื่อนไอ้อะ
ปอซ่าเกมเมอร์
เนี่ยไอ้ปอจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนเป็น
เนี่ยไอ้ปอ
พี่บอส
อ๋ออ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วโห
ปอเนี่ย
อ๋อปอซ่าเกมเมอร์อะปอซ่าเกมเมอร์เฮ้ยเ
โคตรเหมือน
บาบาบานานา
ไอ้ยิกเป็นอีกแล้วเหรอ
เนี่ยปอซ่าเกมเมอร์
ไอตายแล้วเนาะ
แหวน
เฮ้ยมีม้าได้ไงอ่ะ
มานั่งฝอยไง
อุ้ย
มานักคอย
ปุ๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยหมาใครตาย
แล้วตายเป็นรูปหมาด้วยนะ
เฮ้ยมันไม่เห็นผมอ่ะ
หมาแลบลิ้นใส่กล่องของขวัญไป
หมาแลบ
อ่ะดูดูดูผมดูผมโชว์
ตัวใครมันรูปร่างเป็นยังไงคนเป็นอ่ะ
เออรูปร่างเป็นไงวะลืมอ่ะเฮ้ย
ตัวเหลืองๆแตกเฮ้ยมินเนี่ยนตัวนี้โยนเกมไหนชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเรา
เรียบร้อยโอ้โหดู
เฮ้ยพี่โด
เอฟิว
กดเลยกดเลยกดเลย
พี่เอ็มอยู่ไหนวะ
เอฟิวโยนเกม
มินเนี่ยนเป็น
เฮ้ย
ฟิวโยนเกม
เพื่อนรับรับ
ไอโด
เออ
บาบาบานานาบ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 านานาบาบาบานานา
โอ้มันปิงมันปิงอย่างงี้เราจะยิงไง
บาบาบานานาบาบาบานานา
อีกอีกเราเป็นฮีโร่แล้วแหละ
มีคนเก็บธนูไปแล้ว
เนี่ยอีกได้เวลาอีกโชว์
อีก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 
อีก ข้างหลัง
บาบาบานานา
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
บาบาบานานา
เฮ้ยเอาแล้วป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ฮีโร่โดมคุง
ตืดตืดตืดอะไร
โห
โอ้
ตืดตืดตืดชัดเจนเลย
บาบาบานานาบาบาบานานา
เหมือนหนาว
บาบาบานานา
น้องโดมหนาวเหรอ
นานา
เออไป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 เริ่มเกม
พี่บอลร้องแบบอีกนี้พี่บอสร้องแบบอีกนี้พี่บอสหรอเรื่องอย่างเงี้ย
บ้าแล้ว
โอ้โห
โดนดัก
ดัก
โดนหนักเฮ้ยไม่ได้เป็นอีกแล้วโอ้โห
ไอ้พูดอย่างเงี้ยมันไม่เคยพูดไปว่ามันเป็น
เฮ้ย
ไอ้ใครอ่ะมีตัวนี้ใครอ่ะหันหลังมาดิ
บาบาบานานา
อ๋อพี่เองพี่เอง
ไม่ใช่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 
พี่พี่เองพี่
ไม่ใช่
เอาเราเราเชื่อเราว่าเป็นพี่บอสเฮ้ยมินนี่ที่กำลังลงบันไดดงบันไดลงบันได
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครอ่ะอุ้ยอุ้ยอันเนี้ยใคร
เดี๋ยวมาล่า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 
อันเนี้ยพี่บอสดูดิอุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรเจ็บ
มาล่ามาล่า
บาบาบา
อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันโดนตัวนี้พี่บอสโดน
<laughs>
รูปร่างลักษณะคนเป็นยังไงรายงานด้วยนะ
บ้า
โอ้ยเจ็บโอ้โห
ไอ้บอสจะซอมบี้กัดตาย
เออนึกว่านึกว่าจะโดนหมายหัวละ
ซอมบี้มันจะกัดคนที่เป็นไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
บ้า
ไม่ใช่ มันมันจะกัดทุกคนเลย
ไม่งั้นก็แพ้แล้วดิอ๋อไม่ไม่ต้องกดเปิดมันอ่ะใช้สีทองมันจะวิ่งไปต่อยอิมโมเดอร์
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ Magical Ice Cream
เอ้ยมินเนี่ยนมินเนี่ยนที่อยู่ตรงนั้นใครอ่ะกระโดดอยู่เมื่อกี้อยู่ใกล้ๆปอซ่าเกมเมอร์อะ
เนี่ยอยู่กับบอสซ่าเกมเมอร์เลย
สรุปมีปอซ่าจริงด้วยนะ
เออ
อ๋อ
สรุปที่ว่า
ผมเห็นพี่เอ็มแล้วพี่เอ็มเดินผ่านไปแล้วเดินผ่านผมไปแล้ว
เนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงใบไม้อะเห็นปะ
กูเห็นมินเนี่ยนกระโดดบนใบไม้
พี่เอ็มเห็นตรงที่มันสามารถเข้ามาแอบได้ปะตรงกระจกอะริมกระจกริมกระจกมาริมกระจกเฮ้ยหรือมันเป็นวะ
เออนั่นแหละ
ริมมาจกอะไรคือริมมาจก
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
หญิงอาจะ
อ๋อ
จะจริงอะจะจะเออเอออยู่จริงๆอะเปล่าอย่า
อ๋อโอเค โอเคเห็นละ
มาแล้วเนี่ยมันจะวิ่งไปต่อย
ฮึบ
อ่าโมเดล
เฮ้ย ต้องหนได้
ปล่อยมันอย่าอย่าไปสนใจซอมบี้มันเดี๋ยวซอมบี้วิ่งไปต่อยเอง
โอ้ยนั่นนั่นนั่นจีจะจะเจอเอออยู่จริงๆอะเปล่าปากตายไหมมันฟาดธนูแน่เลย
ใช่ใช่
ลิงนางอาจกาโปกลิงจริงเจ้าโต
เองมาเออ
โอ้ย
ฉันไม่ได้เห็นอะไร มินเนี่ยนล้มล้มลงอย่างกระทันหัน
โอ้โหมันลงไปชั้นล่าง มันลงไปชั้นล่าง
เข้ามาแอบเข้ามาแอบเข้ามาแอบก่อนที่ยูจะตายเว้ย
มันซื้อใจ มันซื้อใจเพื่อน
แล้วมึงจะแย่งทองกูทำไมอีเด็กเปรตต่อหน้าต่อตากูเลย
อันนี้ครับ เขาวน อุ้ย
อ้าวเย่ซีจี
สตีลวะ
จี จี
easy I like pineapple on pizza
What บอกทำไม
ฉันชอบสับปะรด
ชอบสับปะรดเหรอ
ฉันชอบสับปะรดที่อยู่บนหน้าพิซซ่า
<laughs>
เอ้ยแต่น้องชอบนะอร่อยนะสับปะรดอะ
อืมสับปะรด
ไม่ชอบอ่ะ
ตอนเนี้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยด่านนี้ถนัดมาก
อย่างน้อยได้มีบทบาทวะ
อยากจะเอา skin bookshelf มาใช้ยังเลย
กูตาย
ผมใบผมใบนะครับผมใบผมใบ
ใคร ใคร ไอ้ ใครเป็น ใครเป็น
ไอ้มันตกตายพี่
อ้าวเหรอ
อ้า
เฮ้ย เทคโน
ต่อหน้า
ปอ
เบด
ต่อตาเลย
ซ่าไอ้เหี้ยไอ้ปอซ่า
ปอซ่าเป็นเหรอ
ไม่ใช่อ่ะผมมั่ว
เจอเทคโนเบดวะ
เสื้อดำเสื้อดำ
เสื้อดำใคร
ไม่บอก
ต้องบอกอะ
ไม่บอกบอกบอกทำไมบอกเดี๋ยวก็ชนะสิ
เฮ้ย
วูช nice im
ไปไปไปโอ้มีร่องรอยการตายตรงนี้
im bot
จุ
อุ้ยไปฟิวอุ้ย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 
ย
ยังยังยังเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เริ่มใหม่
let's go
เออ อุตส่าห์ได้เป็น detective ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย
อ้าวมันกด play again ยังไงอะ
กดกระดาษไงคลิกขวาไปเลย
กระดาษ โอ้ยรู้สึก
ที่ขวาแล้วมันให้เลือกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเลือกด่าน
ก็กดกดไปเลย
เออกดกดกดไปเถอะไอ้เหี้ย
อ๋อมันชิปคลิกขวาแน่เลย
ไม่ได้กดชิปที่ขวาครับ
โอ้ เปอร์เซ็นต์การเป็นของเราเยอะมาก
เพราะว่ามันมีแค่สี่คน <laughs> นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
ก็ไม่ไม่เยอะได้ไงก็ไม่เยอะสี่คนอะเราต้องอู้เนี่ยคนมาแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วเปอร์เซ็นต์กู
เปอร์เซ็นต์การเป็นของพี่มีตั้งห้าสิบสามเนี่ย
โหเปอร์เซ็นต์การเป็นของผมมีตั้งสิบสองอะ
จาก
สอนหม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 อน
เฮ้ยหมอนอะไรเอาหมอนให้อีกเร็ว
ฮะ
โอ้ยมินเนี่ยนรวมตัว
เฮ้ยพอดี
มึงแอบ
<laughs>
รวมตัว
เออ มามามาให้เขาเขาคิดว่าเป็น เอ็น พี ซี ไปอย่ายืนอย่างเงี้ย
เออเอาไปเลย
อันนี้มันรอค่าแล้วเนี่ย
นั่นไง
<laughs>
มิวครีม
เฮ้ย มินเนี่ยนอะไรอ่ะ
มิวครีมเออ
เรียบร้อยมีทีมวายกระจอก
สวยสวยจีจี
ไอ้นี่ร้องค่ะถือยืนอยู่เบื้องหลังร้องค่ะเหมือนกัน
แสดงว่าเวลาเกิดใกล้กันอย่างเงี้ยมันต้องมีมันต้องมีอะไรบางอย่าง
แล้วคือประเด็นคือมันรู้แอบมันรู้ที่แอบเราหมดไงประเด็นอะ
และไอ้ไอ้ผู้คนแรกเลยรวมตัวมินเนี่ยน
เออ
เออแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมกระทันหันโอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับโดมคุงนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกินสกิน
โอ้ไม่ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอ้บอสเป็นว่ะไอ้มันได้เป็นสามรอบแล้ววันเนี้ย
เออ
สองรอบ
ไอ้เป็นอีก
สอง
เอง
ไอ้ได้เป็นอีกรอบไปเนี่ย
ไม่ได้เป็น
อันนี้ใครอะอีกแน่เลยอุ้ย
เราจะเป็นอีกได้ยังไงน้องเป็นตั้งสองรอบแล้วให้น้องเป็นอีกได้ไง
มินเนี่ยนที่ก้มหน้าอยู่เมื่อกี้คือใคร
ลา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 
โอเครู้ละใคร
ลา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 
เฮ้ยไอ้เชี่ยฟันไม่โดนอ่ะดิเวนมินเนี่ยนมินเนี่ยนจะฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง
ลาลา เดี๋ยวไอ้อีกอีกเป็น
ใช่เหรอ นี่ใครอะอันนี้ใครอะ
พี่เองพี่เอง
ใช่เหรอ
อ่ะพี่เองพี่เองพี่เอง
อันนี้พี่เอง
ใช่ใช่ให้กระโดด
ไม่ใช่อันนี้ไออันนี้ไอ
ไอ้มินเนี่ยนจะฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง
ไม่พี่
ไม่ต้องมาอย่ามาสมัคร
ไอ้อยู่กับอีกเปล่าไม่
มินเนี่ยนจะฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง
มินเนี่ยนใครอะมินเนี่ยนคนไหนอะโอ้ดีเหลือเกินนะ
มีมินเนี่ยนอีกตัวเดียวอ่ะ
อืมใครวะ
ไอ้อีกแน่เลย
มันไล่ปลาตันใส่น้องมันโกรธน้องอ่า
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่แล้วแล้วคือน้องปลาตันใส่มันเล่นๆเลยแม่งโกรธกูจริงนะไอ้เด็ก
อ๋อไอ้นี่เป็นนึกว่าไอ้ <laughs> นึกว่าไอ้
โอ้โหเก็บหมดเลย
โอ้โหโหเดือดเดือด
เดี๋ยวมินเนี่ยนจะกอบกู้เอกราชและสันติสุขของประชาราษฎร์และประชาราษฎรทุกคน
แล้วมินเนี่ยก็ไปเจอกับ murder
เหลือมินเนี่ยนอยู่สองเอ้ยนี่ไง <laughs> พี่บอส
เฮ้ย
อ้าว วิ่งออกมาทำไมเนี่ย
ข้างหลังพี่อะ murder
เออ
เอาเหรอ
ใช่
เออไอตัวเสื้อเขียวอะเอาเอามีมินเนี่ยอีกตัววิ่งเข้าไปใน
อ้าว
back backroom แล้ว
ไอ้ยมินเนี่ยนออกมาแล้ว
เมียมาแล้วมินเนี่ยกับกูอีกแล้ว
มินเนี่ยน
ไอ้
อีก
มินเนี่ยนตัวนี้มินเนี่ยนตัวนี้ตัวตึง
วิ่งมาใน backroom เหรอ
หลังหลังอีกหลังตัวตึงตัวตึงโชว์ปฏิหารย์
หันไปยิง เอ๊ะ
เรียบร้อย
เออ
ปฏิหาร
ปฏิหารย์จากได้เปรียบเล่นให้เสียเปรียบ เฮ้ย skin ปาวานน่ารักจังเลยอ่ะ
ไปไปกดกดกด
Let's go
อันนี้เกมสุดท้ายนะครับผม
ครับ
เกมสุดท้ายไป
อย่างสุดท้ายของพวกเรามินเนียน
ตาสุดท้ายของ Murder
อุ้ย นี่คืออะไรรู้ป่ะใส่มอสมาแล้วมืดไม่เห็นอะไรเลย
รวมพลรวมพล
มินเนียนโอ
โอ้ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยโหเซ็งว่ะ
้ มินเนียนเป็นคนดี
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมินมินมินเนี่ยตัวนี้คือใครตัวนั้นนั่นนั่นวิ่งมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ผม
ผมเองผมเองผมเอง
ผมเองผมผมเองผมเอง
โคตรมืดเลยไม่เห็นอะไรเลยอะไรอ่ะมืดยังอ่ะ
มินเนียนจะเป็นคนดี
ไม่เห็นเลยแล้วเนี่ย
มินเนียนสัญญาว่ามินเนียนจะเป็นคนดี
กูไม่ไปแล้วมืดเกิน
เฮ้ย
<laughs> ตกใจ
อะไร
ตกใจเออแสดงว่าเป็นคนบริสุทธิ์
โอ้โห
น้องไอเป็นคนขี่เราอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มันมีซอมบี้ออกมานะ
เราอาจจะไม่พูดแบบกู
มีซอมบี้เหรอเออว่ะเดี๋ยวมีปรสิตระวังนะ
เจ๋งอะจริงอะจะอะเจ๋งเลยเอ้ยใครอะ
ไอ้พี่เองเว้ยเดี๋ยวทำอะไรดู
เฮ้ยมานี่มานี่ผมมีที่แอบด่านนี้ผมมีจุดลับมาเร็วมาเร็วเฮ้ยทรยศ
ไหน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  ไหนไหนว่าไงทรยศ
ใคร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 
เสื้อดำเสื้อดำ
เสื้อดำเสื้อดำไหน
ช่วยด้วย
เสื้อดำดำปีเลยดำปีเลย
อันนี้ไอเหรอ
ดำไหนวะ
ไอไอไออยู่ข้างหน้าพี่ปะ
แล้วพี่อยู่ไหนก่อนเอางี้ดีกว่า
อยู่ข้างหลังไอ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่บูอีดำดำอ่ะเฮ้เบร
เอ้ยเจอตัวอะไรดำๆยิงไปเลยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น
นี่ไงมินเนี่ยนเนี่ย
เฮ้ยมินเนี่ยนไป
ดำก็แย่แล้วไอ้มินเนี่ยนเปรตเนี่ย
<laughs> มินเนี่ยนมินเนี่ยนเหลี่ยมเตอะ
ไอ้เหี้ยตีกูโดนได้ไงวะไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กพ่อมึงตายเหี้ยมึงตีกูโดนได้ไงไอ้ควายเหี้ยกูสายแอบอยู่ในโบเหี้ยมึงตีกูโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
เอาแล้วข้างข้าง
ไอ้เหี้ยไอ้โดโคไอ้เหี้ยมึงตีกูโดนได้ไง ไอ้โดโควิ่งมาจากไอ้เหี้ยแดกสปีดเข้าไปอ่ะมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงขี้โกงชิบหายเลยสัตว์
โนมคุงโนมคุงอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไป
เฮ้ยไอ้โดมันเหี้ยมันขี้โกงอ้าว
โนมคุงอยู่ไหน
โดคงมันใช้อิมบอร์ดอ่ะ
ใช่เหรอ
โดคงแอบอยู่พี่ มีแต่พี่เหี้ยอะไรมึงกับเป็นฆาตกรไอ้ สัตว์
Murder Murder กรีด
ต้องมาแยกกันเก็บธนูแล้วนะ
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
โอ้โอ้บีโรนาบีโรนา
ไอ้ฆาตกร นี่ไง
เออ
ขี่ม้าด้วย โอ้โห เต็มปากเต็มคำ
ใครเขา
ประเด็นคือมุมไม่แบบว่าจะจูบพี่เอ็มอยู่แล้วแต่ตีไม่โดน
โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้ก็น่าจะสนุกพอที่ทุกคนจะได้ดูกันนะครับสำหรับวัน
<laughs>
ไม่ใช่เลยเขาเลยเบรกอะ
นี้ก็คงต้อง คงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่อง บี ที เค Boss Ice Creamy แล้วก็โดมพูแล้วก็ FakeFillz นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค
อย่า
หมัง
ลิปหน้า
แล้วก็โฟเอสแล้วก็จานจิมด้วยนะครับผม
แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบายเออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เกินแล้ว
บ๊ายบาย